ย้อนคำพูดครูสลา เคยเตือนกระต่ายพรรณนิภาเป็นนัยๆ จากกรณีไพบูลย์แสงเดือน ผู้บริหารค่ายจัวจาสตูดิโอ และผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา เจ้าของเพลงดัง ประกาศคบหากันจริงตามข่าวลือ โดยยอมรับจดทะเบียนสมรสกันแล้ว มีลูกด้วยกัน1คน พร้อมกันนี้ยังยืนยันว่าได้หย่ากับอดีตภรรยาไปเมื่อ 3 ปีก่อน งานนี้สังคมย้อนถามเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีลูกกับเด็กในสังกัดตัวเองได้ ขณะที่อดีตภรรยาโพสต์ข้อความ 3 ปีที่รอคอย ขอบคุณวันนี้ฟ้ามีตา จนฝั่งอดีตสามีไม่แฮปปี้ พร้อมประกาศฟ้องคนต่อว่า ล่าสุด เอ๋มิรา อดีตเมียไพบูลย์ร้องไห้โฮกลางรายการ แฉวีรกรรมฉาว สามีนอกใจ คบเด็กอายุ 14 แต่โยนตราบาปก่อนหย่าว่าเมียมีคนอื่น โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้มาออกรายการโหนกระแส และพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า อดีตสามีนอกใจ คบกับกระต่ายจริง เธอต้องทนทุกข์มา 3 ปี โดยหลังจากเกิดเรื่องฉาว เธอนั้นก็ได้ปรึกษาครอบครัวของกระต่ายว่า สามีและกระต่ายมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน แต่ครอบครัวสาวกระต่ายกลับเพิกเฉย และกลับตอบว่าเป็นเรื่องปกติ เธอจึงรู้ว่าไม่มีใครมาปกป้องเธอได้หากย้อนกลับไปเมื่อตอนออกรายการไมค์ทองคำซีซั่น 8 ซึ่งกระต่ายพรรณนิภาได้รับเชิญมาในรายการ หลังจากที่แสดงเสร็จก็ได้ commentator จากครูสลา โดยครูสลาเผยว่าต้องดีใจกับกระต่ายและก็ทีมงานนะลูก ต้องบอกว่าการถือกำเนิดของศิลปินที่ชื่อกระต่ายพรรณนิภา มันเหมือนเป็นรูปแบบใหม่ของการแจ้งเกิดในวงการลูกทุ่งยุคใหม่การที่กระต่ายและทีมงานมา ก็เป็นการนำเสนอบทเพลงลูกทุ่งร่วมสมัยในยุคสมัยนี้ ซึ่งน่าชื่นชมมากกับกระแสตอบรับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็อยากให้กระต่ายได้ใช้โอกาสนี้นะลูก เราอาจจะต้องคำนึงถึงสังคม ในการดูแลสังคม เพราะเราได้กระแสตอบรับจากสังคมแล้ว นั่นหมายความว่าบทเพลงที่เราจะร้องในวันที่เราประสบความสำเร็จ อาจจะต้องคำนึงถึงสังคมมากขึ้น ดูแลสังคมมากขึ้นเพราะว่าเราได้ความดังจากพลังสังคมมาแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลสังคมในหน้าที่ของศิลปิน ฝากไว้ด้วยนะครับ ชื่นชมนะครับ ต่อมาชาวโซเชียลได้โยงว่าครูอาจจะรู้เรื่องอยู่แล้ว แต่เตือนเป็นนัยๆว่าให้หยุด อย่างไรก็ตาม เรื่องราวดังกล่าวยังคงเป็นกระแสที่หลายคนให้ความสนใจ เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamstreet.com